อะไร มึงจะเป็นคนเข็น หรือว่าจะเป็นคนชรา
กูคนจะตาย
โอเค
กูจะเป็น
มึงเข้าใครมึงออกมา
เอ้ย
เอ้า
เอ้ย
เอ้า มาเร็วๆเลยช้า
ยังไม่เริ่ม ยังไม่เริ่ม
ให้เลือกอีกทีหนึ่ง
เชื่อมึงไงอ่ะ
ให้เลือกอีกทีหนึ่ง
อ่ะกูคนแก่เหมือนเดิมอะ
โอเค
ไป เริ่มดิเริ่มดิ
คู่
ไปหลานเอ้ย
เฮ้ย
ยายไม่ค่อยไหวแล้ว
ไม่เป็นไรนะยายเดี๋ยวผมเข็นเอง แก่แล้วเงียบๆไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มึงไม่ใช่ยายมึงตา
เออ ตาไม่ไหวแล้วช่วงนี้
เออ มึงตาเงียบไปกูเข็นเอง
หลานเดินดีๆดีว่าไอ้ควาย
นี่ทำอะไร
เดินไม่ตรงเลย
พูดอะไร พูดงี้ทิ้งแม่งเลยดีกว่า
เอ้ยอย่าเอ้ย
นี่ไงพูดงี้ทิ้งแม่งเลยดีกว่า
ควายเอ้ย
<laughs> รอบนึงคราวนี้
เลิกเล่นแม่งให้หมดทุกเกมแล้ว
ดีๆละดีละไม่เล่นละ รอบนี้ไม่เล่นละ
เอาดีๆนะ
เออดีคนเข็นฮะ นี่ แล้วเราจะต้องทิ้ง
ทิ้งกู
ให้มึงคานไป น่าจะใช่
เอาดี มึง
เออคานไปดิ
โอ้ยกูเป็นคนพิการทางสมองเอ้ยทางขา
เออ นั่นแหละคานไป แน่คานไป
เราไปทางไหนอ่ะ
คานไปแก่มึงคานไปเปิดประตูอ่ะ
ไอ้ควายเอ้ยใช้คนพิการ
เนี่ย
มีสมองเปล่า
โอ้ยแจ๋วเลย แต่รับได้รับได้รับได้
เอากูเอาขึ้น
เออสบายเลย
เอาขึ้นด่วนเลยเออสบาย
ตาเป็นไงบ้างเมื่อกี้คานมาปวดขาไหม
โอ้ เหนื่อยเลยอ่ะ
เหนื่อยเลยเหรอ
เออเกือบตาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข็นเอง อยู่นิ่ง
10 เหรียญ
แก่แล้วก็อยู่นิ่งๆใช่แล้ว
โดนเลยได้ขา
อุ้ย
เอ้ยอย่างโง่มึงอย่างโง่ยัง
ยางยาง
ก็ไม่มีหนักมาเยอะ
อุ้ยธนู ตาคานเป็นป่ะตา
ขาเหี้ย
เฮ้ย
มึงก็เดินดิเดินหยุดหยุดหยุด
หยุดแล้ว
ต่อ
เรารอเรายิงธนูล่าง
ไปไปไป
ล่างปุ๊บเราไปปุ๊บมันขึ้นบน
หยุดเอ้ยกูคานอีกแล้ว
มึงคานไป มึงคานไป
ไอ้หลานเหี้ย
คานไป รอผู้เล่นอีกฝ่ายที่นี่
เข้ามารูไหนเนี่ย
<laughs> ตากลับมาที่เดิมก่อนตา
เอ้ย
<laughs> ตา เจ้าตรงนี้เสมอไม่เคยเปลี่ยนเนี่ยมาละ
เอ้า ขึ้นดิซับกูด่วนเลย
โอ้ตาอยู่นี่นี่ว่ะ
ไว้หน่อยดิ
โอ้ตาแก่แล้วก็อย่าพูดเยอะเลย ช้ากว่าผมอีก
เฮ้ยวาง
มา
โอ้ยเหี้ยทิ้งกูเป็นผักเลยสัตว์
เข้าไปเข้าไปคานไปคานไป เออทำดีทำดี
เดินมานี่เลยรอกูรับกูที่นี่เลย
อย่าพูดมากทางก็หวาดเสียวเหลือเกินเอาไปตา
โอ้กูอีกแล้ว
ใจเป็นทาสเลย ตอนนี้ตาไปอีกที่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้น โทษโทษโทษ พูดมากปากเหม็นนะ
เอ้ย
เดินเดินเองเลยปะเดินเองเลย
ได้มึงให้กูเดินเองใช่ไหม
<laughs>
กูไม่รอรถเข็นมึงหรอกมึงดู
ใจเย็นตา แม่ล้อเล่นนะ เออหยุดก่อนตาล้อเล่น เอออยู่ด้วยกันเดี๋ยว
เร็วดิโอ้โห
รอสิ แก่แล้วก็ยังจะใจร้อนอีก ให้วัยรุ่นใจร้อนคนเดียวก็พอ
ไปโดดโดด ไป เดิน